อาหารแบบไหนที่ผู้ป่วยเบาหวานควรเลี่ยง ข้าวต้มปลากับข้าวต้มหมูสับ
ข้าวต้มหมูสับค่ะ เห็นหมูสับแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันแทรกค่อนข้างเยอะ ไขมันสูงกว่าเยอะเลย ควรจะซื้อมาแล้วก็มาสับเอง เพราะว่าจะช่วยลดไขมันแทรกได้เยอะค่ะ
แกงเขียวหวานกับแกงเลียง
แนะนำว่าเลี่ยงแกงเขียวหวานแน่นอน แกงเขียวหวานนะมันมีปริมาณของกะทิค่อนข้างสูง ไขมันอิ่มตัวค่อนข้างเยอะ แกงเลียงเนี่ยแหล่งรวมสมุนไพรชั้นดีมาก ช่วยในการขับลมได้ดี ยังช่วยเรื่องของการเผาผลาญได้ดีด้วยนะ
ข้าวไก่ย่างกับข้าวหมูแดง
ควรเลี่ยงข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงอะน้ำราดคือโอ้โหอย่างหวานเลย ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบข้าวหมูแดงแล้วชอบราดน้ำเยอะๆอันนี้ไม่ควร แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวไก่ย่าง ถ้าเราเลือกส่วนที่เป็นเนื้อส่วนดี อย่างเช่นพวกส่วนอกมันแทรกค่อนข้างน้อยนะ เอาส่วนที่เป็นหนังออก แล้วก็เอาส่วนไหม้ออก คือจะบอกว่า healthy เลย
ผัดไทยกับสุกี้น้ำ
แน่นอนว่าควรเลี่ยงผัดไทยค่ะ ผัดไทยจะบอกว่าเป็นเส้นจันทร์ carb เยอะกว่าวุ้นเส้นที่อยู่ในสุกี้ แต่ว่าสุกี้จริงๆแล้วน้ำจิ้มโซเดียมก็ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเราใส่แบบน้ำจิ้มพัวๆๆแบบนี้อาจจะไม่ค่อย healthy ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะกินได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ ที่ให้เลือกเนี้ยสามารถกินได้หมดเลย แต่เราปรับเปลี่ยนในการเลือกพยายามลดปริมาณของพวกน้ำจิ้มก็สามารถที่จะกินอะไรได้เยอะเลยนะ ใครชื่นชอบคอนเทนต์ย่อยง่ายเลือกกินให้ได้อย่างสนุกก็สามารถกดติดตามเพจฉลาดกินไว้ได้นะ เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาฝากเพิ่มค่ะ